เฮ้ยซอมบี้เยอะเป็นบ้าเลยไอ้เอ้ยมันจะกัดฉันแล้ว นี่เวลาฉันถอดหน้ากากฉันมองเห็นกว่าเดิมอีก เออ เฮ้ยมันยังไม่ตายเหรอทำไมมันหนาวกว่าเดิมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้ายอ้ายตัวฉันเอ้ยเปิดกระเป๋าต้องรีบเปิดกระเป๋าอ้าฉันเริ่มเสียสติแล้ว ต้องรีบยิงไอ้ตัวนี้ก่อนถ้าฉันรักษา อ่า อ่า ยาอยู่ไหนยาอยู่ไหนนี่ไงเจอยาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมว่ามันมีเยอะจังเลยวะเสียงฉันก็เลยเวียนไว้นิดนึง กระโดดกัดยังไม่ได้อย่าเสียงฉันเปีย เออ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  ตาเอ้ยเหลือตัวหนึ่งเอ้ยเอ้ยมันจะฆ่าฆ่าฉันแล้ว ต้องรีบยิง เฮ้ยเฮ้ยฉันจะทำไงดีวะ ตายอ่ะตายอ่ะยังไม่ตายยังไม่ตายมันจะไม่ตายมันจะไม่ตายเออเออตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วมันจะตาย อ่ะฉันรู้สึกว่าจะบูด ฉันคิดว่าฉันควรกระโดดก่อน ฉันว่าฉันไปที่อื่นดีกว่า เฮ้ย ใครว่านั่นอ่ะ ไอ้แขนจะเข้ามานะ ใคร ฉันฉันต้องตัดแขนว่าซอมบี้ซอมบี้มันตัดแขนฉัน โอ้เราสามารถฆ่าเชื้อมันได้นะถ้าพวกเราอ่ะ ตัดแขนทันนะนะ อ้าวแล้วคนจะเลือกเดินทางกับผมไหมล่ะได้เลย โอเคโอเค เฮ้ยแล้วว่าเราจะไปไหนฉันก็ไม่รู้อ่ะเพราะเราลองเดินไปเถอะ โอ้ยแขนคนแขนคนเออ รอผมด้วยรอผมด้วย เอ้ย เฮ้ยรอผมด้วยเออโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 รอผมด้วยรอผมด้วย เฮ้ยทำไมแขนแกออกมา โอ๊ยเหมือนฉัน เชื่อมเข้าไปในสมองฉันอ่ะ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 เออ เอ้ยแกเป็นซอมบี้แล้วเนี่ย เฮ้ยเออเออ เฮ้ยมันจะไม่ตายก็วะ เฮ้ยเออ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 เฮ้ยตายอ่ะ เฮ้ยตายเอ ตายวะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ จะตายแล้วแหละไปก่อนดีกว่า เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ นี่มีคนโดนเผา แล้วมันต้องมีตัวอยู่แถวๆนี้เอ๊ะเหมือนมันซอมบี้นั่นแหละเลือดสีม่วงน่ะ ฉันคิดว่าฉันต้อง จะทำไงดี เอาไอ้ไฟดับก็ไม่ได้ มันก็ช้าเกิน เฮ้ยไว้แขนฉันเริ่มอ่อนไป ฉันเริ่มถูปืนไม่ไหวแล้ว ฉันว่าฉันต้องรีบเปิดกระเป๋าไอ้ยาอยู่ไหนนะนี่ไง เออเอ้ยเออ เก็บ อ่ะ แค่ค่อยดีขึ้นหน่อย ฉันถึงปืนผิดได้แล้ว โอ้ย จะทำอะไรดีนะฉันถึงเกียร์ฉันฉันว่าพอเราอ้าไฟน่าจะดับละ ไอ้อ้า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 เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าจะกระเป๋ายาไฟกระเป๋ายาไฟไหมปืนฉีดน้ำอยู่ไหนปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ โอ้ยโอ้ยฉันค่อยแล้วทำไมฉันเจ็บมาดูฉันต้องรีบหยิบยา โอ้ยเออเออเออ โอ้ยฉันไม่ค่อยมีแรงฉันว่าฉันต้องรีบหาแล้วฉันต้องรีบหาแล้ว ฉันมียาแค่นี้อันเดียว เอ้ยเอ้ย ฉันมีแค่นี้อันเดียวฉันไม่รู้ฉันจะอันนี้คือยาอมตะด้วยซ้ำฉันจะไม่เป็นอะไรก็ได้ เฮ้ยมันร้อนจริงๆ เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเยอะจังเลยวะตัวโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ทำไมฉันรู้สึก ไอ้ทำไมฉันรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องรีบกระโดดมาตรงนี้ไอ้ ซอมบี้มันยังร้อนอยู่ ไอ้มันโดนเผาแล้วมันโดนเผาแล้วเออ เออเออตัวอ่ะเออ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  อ่ะ ไอ้พวกมัน เยอะจังเลยวะ เอาฉันฆ่าได้อะเฮ้ย ตัวขายขยับอยู่เลย เฮ้ยน่าจะตายแล้ว